อ่าโอเค ชิเลอร์เป็นไงล่ะมันเป็นกล้องไปเลย
แกะมันเป็นกล่อง
แกรวยใหญ่
อืมคุณยายแกเลยคุณยายกับยายเอ็ดบางร้ายมันสิหัก <laughs> เอาออกเหงา
โอ้
มันเหงา
กล่องไปแล้วเนาะ อืมหลานสาวกันรับเนาะ
อืมอีนางรับ
แล้วพอแกงหมอแล้ว
ยายอย่าเอามีดบางอ้อเหงาหลายมันสิหัก
กล่องอะไรล่ะคะคุณ กล่องอะไรคะคุณยาย
ลูกเต้ลูกเต้ออกมาดูคุณยายแกะกล่องลูก
เออ
เร็วเร็วเร็ว
ของกินเพียบเลยเร็ว
อืม
โอ้มันคล่องคอ ต้องหลอกมันว่าของกินเยอะมันจะได้มาเร็วๆนั่นไง
เออไม่งั้นมันไม่มา มาเร็วๆเอามาดูกับใครน้องอยู่เลย
น่ะ น้องหลับ น้องหลับปิดประตูอยู่
มาค่ะมาดูกล่องอะไร
อาเต้ไปนั่งฝั่งนู้นเลยลูก
เจ๊มานั่งฝั่งนี้
ดูว่ายายกับย่าจะแกะมามันจะออกมาเป็นอะไร
โอ้มันดูคืออะไร
ช้อปปิ้งกระเป๋าช้อปปิ้งของ Microsoft
อ่ะ เอาออกมาดูทีละชิ้นดิ
เอายกขึ้นให้พ่อดู
กระเป๋าช้อปปิ้งครับ
อืมของใครล่ะลูก
อ๋อกระเป๋าของ Shopee โอเค อ่ะดูข้างในดิ
ก็น่าจะตัวแถมนะครับ และตัวอันนี้
อะไรอ่ะ
คอมครับ
คอมเหรอโอ้โหคอม
อ่าแกะออกมาดูดิ
คอมจับดีๆนะลูกนะ
คอมจาก Microsoft โดยตรง
โอ้โหฟังเขาพูด
ช้อปปิ้ง
อ่ะให้พี่เต้แกะ
อืมไม่ได้แก่เลยเจ๊เป็นคน
ตัวนั้นเอาตัวคีย์บอร์ดมาให้ผมหน่อยฮะ
นี่นี่นี่อ่ะ
ดูจากข้างในดิมันมีอะไร
มาเลย
คีย์บอร์ดอ่ะนี่คีย์บอร์ดลูก
เอานี่แกก่อนลูก
อันนี้คือซื้อมาให้คุณย่าหรือคุณยายใช้เนี่ย
คุณพ่อ
คุณยายใช้เป็น
เหรอ
ยายกับย่าคงจะใช้เก่งมากเลยนะ
นี่ นี่มันรุ่น
อืม
รุ่นไหนเนี่ย
โอ้ยยายกับย่าเป็นใช้เก่งมากเลยพี่เต้
อ๋อนี่เขาเซอร์กันกระแทกมาอย่างดีบอแม่
แม่กันกระแทกอย่างดีเลย
โอ้
นี่ฮะ ตัวคีย์บอร์ดสีแดง
ตัวคีย์บอร์ดสีอะไรลูกรีวิวดิ
สีแดงฮะ
โอ้ยยายยังบ่เห็นหู
โอ้โห
อืม
อ่าฮะ
แกะยังไงวะ
อ๋อซีลมาใช่ไหมยาย
อืม ยายยังมีเห็นหูนี
ใครลงทุน่เนี่ย
เอา
ทำไมมันตุ้ยนุ่ยจังอะตุ้ยหนุ่ยอ่ะ
อืม
คนตุ้ยหนุ่ย
Microsoft โดยตรงเลย
อันนี้เอากล่องออกก่อน
เอาพี่เต้พี่เต้ทำที่ยายไม่เห็นอ่ะ ยายเอาหมดแล้วแต่มันไม่ออก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ของมัน
ปง
นี่ของข้างบน
แต่รุ่นนี้มันน่าจะอัพเป็น Windows สิบเอ็ด ได้ไหมเตะ
น่าจะพอได้นะ น่าจะได้น่าจะได้
ออกแล้วลูกออกแล้วออกแล้วครับพอแล้วอย่าไปกรีดมันอีกนะ อืม
ว้าว
ตัวคีย์บอร์ด
ขอดูฝากล่องดิมันเป็นรุ่นไหนเขาเอามาให้เราถูกด้วย
วางลง กล้อง อืม
Microsoft Surface Go ทู โอเค that's right
อ้าวพี่เต้ยังแกะไม่ได้เลย
อ่าต้องเอาออกตรงๆอ่ะยาย อ่ะ
วางวางวาง
เหมือนกับกล่องมันจะฟิตพอดีกันกับที่อยู่ข้างในเราต้องดึงขึ้นตรง
อย่าเพิ่งพี่เต้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออนั่นแหละได้แล้วอ่ะ
ๆโอเค
นี
อ่ะไหน่ ออกมาดูดิลูก
ใหม่ไฟแรง
อืม
ต้องให้พี่เต้ช่วยกดเปิดลองดูว่ามันจะขึ้นไหม ถ้ามันไม่ขึ้นจะได้ส่งไปกลับไปเคลมคืน
ของพี่เต้
อ่ะคุณย่าแกะได้ไหม
แกะไม่ได้
โอ้โ
อ่ะ
เอาคุณยาย
หย อย่างดีเลยนะฮะ
มาเลย
นี่ก็กดเปิด
มุมนั้นมุมนี้
อ่าเปิดได้
โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเอา
มุมนี้ยายกับมุมนี้
คีย์บอร์ดมาใส่ มันจะใส่พอดีไหม
มาดูกัน
คีย์บอร์ดเป็นสีอะไร
เอาพี่เท่มันทำไมไม่ได้
สีแดง
อืม
สีแดงแรงฤทธิ์
แล้วมีอะไรไหม
เอาเอาไปเถอะของมันแถมมากับเครื่อง
เอาพี่เท่เอาออกสิ
สวยงามมากเลย
ได้ไหม
แกะเลยลูก
แกะยายไอ้นี่แล้วปาดให้แล้ว
อ่ะอ่ะ เราออกมาแล้วก็มาต่อกันดูดิ
นี่ฮะมันกำลัง set up เครื่องคอมพิวเตอร์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยายยังไม่ได้ขีดตัวนี้
อืมนั่นแหละเหลือตรงสีขาวเนี่ยมันแกะไม่ออก อืมนั่นแหละ
ทำไมมันแข็ง
เออออกแล้วทีเนี้ย
ยังไงได้
ได้อยู่ใช่ไหมเด็ก
อืม
อันนี้คุณย่าแกะมาเลย
เอาลูกอ่ะ
อ่ะ
เอาลูกอ่ะ
เราเอามาประกอบกันดูดิลูก
เดี๋ยวลองให้มันเปิดเครื่องนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวขอลองตรงนี้
อ่ะดูอุปกรณ์เพิ่มเติมนี่อันนี้คืออะไร
เมาส์เหรอ
อันนี้ก็คือวิธีใช้
อืม
อันนี้ก็จะ
อืม
แล้วก็คำเตือนส่วนตัวนี้
อยู่ข้างล่างมั้ง
ที่สำคัญก็น่าจะเป็น
น่าจะเป็นอุปกรณ์ชาร์จ
ที่ชาร์จอ่ะลูก
หมดแล้วไม่มีแล้ว
ออกไง
ไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม
นี่ใช่อุปกรณ์ที่ชาร์จ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ที่ชาร์จ
ที่ชาร์จจริงๆเนี่ย
เสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้ ใช่ไหม
ใส่ได้ไหม
ใส่ไม่ค่อยได้อะ
ไหนดูดิลูก ขอดูหน้าจอดิโอเคน่าจะได้มั้งถ้าเกิดอย่างเงี้ย
โอเคภาษาอะไรดีภาษาไทยเนาะ
เก่งมากอ่ะลาเต้เนี่ย
ใช่
ไอ้ตุยหนุ่ยของยาย
อืม เกิดมากับพรสวรรค์ในการเล่นเกมและคอมพิวเตอร์ลูกพ่อ
เสียงใครเสียงน้อง
ใช่น้องนอนหลับอยู่
เสียงน้อง
ก็โอเค
จากบ้านนะ
เพราะว่าน่าจะโอเคแล้วลูกอ่ะยกมือ bye bye ท่านผู้ชมลูก
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
โอเค
แล้วมีแถมมาแล้วไหม